ทิ้งอยู่กับพื้นอ่ะ ตรงที่เกิดเลย
แล้วไหนไหนไหนใครที่ให้ให้ผมเอาซิกมา
พี่จวย
นี่ครับ
จวยหัว
โรแมนติกเกิร์ลเลยเนี่ย เปลี่ยนตัวใหม่มา
อยู่ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเดินท่าเท่ๆกูเจอเอทีอะโดเจอเอทีดักเกิดกูเดินท่านี้เลยสัตว์
นั่งฆ่ามึงเลย
เฮ้ยแขนลงไอ้เหี้ยด้านหลังเต็มเลยโปโปโป
ดิสไอ้สัตว์
เฮ้ยเก็บดีดิเก็บดีเก็บอะไรดีดิ
โอ้
เก็บเก็บอันนู้นเก็บอันนู้นอย่ามาเก็บของผมเก็บซ้ายเก็บอันซ้ายเก็บอันซ้ายเก็บอันซ้ายเอสพี
เก็บเก็บเก็บเอสพีกูดิ เก็บดีก่อนที่มันจะลงเยอะกว่านี้
ตั้งโดด ตั้งโล่ตั้งโล่
ไอ้เหี้ยแตก
เอาล่วง
ซิกโปซิกโป
คู่เลย
โอ้โหโปสัตว์ชัดเจน
เออ ควยเนี่ย
แตกไปสอง
ผมนึกว่า
แตกสอง
ว่ะไอ้เหี้ย
ผมนึกว่าต่อไม่แตกนะ
โอ้กูโดนก่อนเลยสัตว์
แม่ง ผมนึกว่าพี่แตกคนเดียวไงกำลังจะเก็บแล้วกำลังจะหมอบเลยพี่ว่าทางซ้ายทางซ้ายอ๋อไอ้ต่อแตกด้วยเหรอวะ
แคนแคนอะไรอ่ะ ดูแคนก็พอ
มันเหลือแค่สี่ตัวเอง
ลงเลยเดี๋ยวกูดูแคนให้
ไอ้เหี้ยริมน้ำอีกริมน้ำริมน้ำ
แคนไอเหี้ยจันไอสัตว์เอาคืนดิ
เออ
กูยิงแตกไปสองอ่ะเพื่อน
มันลงกับกูริมน้ำไอ้เหี้ย
โคตรไร้สาระ เอ้ามันยิงเพื่อนมันอ่ะ ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่คนละพวก
โอ้ยแขนหลงไอ้เหี้ยด้านหลังเต็มเลย โปโปโป